ก็สวัสดีนะครับผม อันนี้ก็อยู่ในแปลงถั่วนะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตเกี่ยวกับถั่วฝักยาวให้ดูหลายวันเลยนะครับผมนี่ที่หายไปหลายวัน ผมก็ทำค้างถั่วอะไรด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ปักค้างให้มันเต็มหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาดูนะครับผมต้นถั่วนี่นะครับ ก็เริ่มที่จะยาวแล้วนะครับ ออกหนวดออกอะไรเต็มเลยนะครับ จากครั้งก่อนเนี่ยที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ต้นถั่วนี่คือแทบจะยังไม่ค่อยมีออกหนวดออกอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็คือต้นเนี่ยออกหนวดอะไรให้เต็มหมดแล้วนะครับผมเริ่มเริ่มโตแล้วนะครับผมนี่นะครับผมถั่วฝักยาวนะครับผม จากรอบที่แล้วนะครับ ที่ถ่ายลงนี่คือยังไม่ได้มีออกหนวดอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็ยังเป็นเล็กๆนะครับ อันนี้ก็นี่ออกหนวดอะไรให้เต็มหมดแล้วนะครับ ก็ต้องมาคอยจับพันๆขึ้นนะฮะอันนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนหรือเดือนหน่อยๆนะครับผมที่ที่ปลูกไว้นะครับนี่ครับ ต้นถั่วก็เริ่มที่จะขึ้นค้างหมดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวไว้ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมเกี่ยวกับถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีฝักหรอกนะครับ ก็ต้นก็กำลังเริ่มโตนะครับผม นี่นะฮะเป็นถั่วฝักยาวนะครับผม